ถูกไหมอันนั้น พี่เลี้ยงช่วยดูด้วย <laughs> พี่เลี้ยงช่วยดูให้น้องด้วย จะได้กินไหมเนี่ยพิซซ่าเนี่ย <laughs> เอาให้แม่แม่ช่วยด้วย คูปองหล่นแล้วแม่ แต่ไม่เป็นไรน้อง เดี๋ยวให้เก็บก็ได้ ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ แม่ไปนั่งกับพี่ไหม ได้ไหมลูก หมดเลยพี่ ครับ
กลัวเริ่มแล้วเริ่มบ้าแล้ว
ให้แม่แม่ช่วย ให้แม่แม่ช่วย เอา แม่แม่เก็บ แม่แม่เก็บด้วย
ตัวเล็กกินกันเดี๋ยวนะพี่